เทศเนี่ยมีโอกาสและความท้าทายในทางธุรกิจอย่างไรบ้าง ขออนุญาตกลับไปหาท่านผอวิชุดาของเราต่อเลยครับ สวัสดีครับ มาดูกันนะครับว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเรียนเชิญครับ
ค่ะ เมื่อกี้ก็ได้กล่าวถึงโอกาสในภาพรวมแล้วนะคะ ก็คือแอฟริกาใต้ยังคงเป็นโอกาสของผู้ส่งออกไทยในการส่งออกสินค้านะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อมีโอกาสแล้วก็ย่อมมีความท้าทาย ความท้าทายหลักๆเนี่ยของแอฟริกาใต้ก็คืออย่างเช่น ค่าเงินสกุลแรนด์นะคะ ซึ่งเป็นเงินสกุลท้องถิ่น เมื่อเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะ รบกวนฉายสไลด์ที่เป็น อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ค่ะ ก็อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับ สิบแปดจุดหก สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินแรนกับสกุลซานะคะ หรือเราเรียกกัน South African Rand เรียก สั้นๆว่าเงินแรนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สิบแปดจุดหกเก้า แรน แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อเดือนมิถุนายนปี หกสี่ อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สิบสามจุดหกสี่ แรน ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนเนี่ย ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการนำเข้าสินค้า เนื่องจากทำให้ผู้นำเข้าเนี่ยมีต้นทุน การนำเข้าสูงนะคะ ส่วนความท้าทายอื่นๆ อย่างเช่น การส่งออกสินค้าจากไทยไปแอฟริกาใต้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนหรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาในการไปต่อเรือที่สิงคโปร์ว่าจะมีเรือไหนมารับนะคะ ซึ่งทำให้ใช้เวลาค่อนข้างนานในการเดินทาง นอกจากนี้เมื่อเรือถึงท่าเรือที่แอฟริกาใต้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นท่าเรือหลักๆก็จะเป็นท่าเรือเดอร์เบิร์น ท่าเรือ เคปทาวน์ ซึ่งท่าเรือเนี่ยมีความแออัดหน้าท่าค่อนข้างมาก ทำให้เกิดอุปสรรคในการในการ เรียกว่าในการ สินค้าต้องอยู่ในท่าเรือค่อนข้างนาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในสินค้าของท่าน กรณีเป็นสินค้าอาหารเนี่ย อาจจะส่งออกไปแอฟริกาใต้จะจะต้องมีอายุสินค้าเนี่ยค่อนข้างนานกว่าปกตินะคะ เพราะว่าแค่การเดินทางก็ สองสาม เดือนก็กินไปหลายเดือนแล้วนะคะ อาจจะกลับไปสไลด์ที่ที่ที่สี่ก็ได้ค่ะ ที่เป็นภาพโอกาสค่ะ อันอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะโทษค่ะ อันที่ห้าค่ะ ค่ะค่ะ ก็เป็นความท้าทายอื่นๆ ก็จะเป็นอย่างเช่นว่าเป็นความท้าทายของผู้ประกอบการในแอฟริกาใต้เองนะคะ อย่างเช่นว่า กระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอ ไฟฟ้าดับบ่อย ทำให้ผู้ประกอบการในประเทศเองเนี่ยต้องหันมาใช้โซลาร์เซลล์เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากกระแสไฟฟ้าที่ดับบ่อยนะคะ อย่างเช่นผู้นำเข้า หลายรายตอนนี้ที่ที่เคยประสานงานด้วยเขาก็บอกว่าเพื่อป้องกันปัญหา การเก็บสินค้าเนี่ยเขาก็จะต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์ซึ่งมีต้นทุนในการติดตั้งค่อนข้างสูงซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนของเขาเหมือนกันนะคะนอกจากนี้ความท้าทายอื่นอย่างเช่นว่าปัญหาอาชญากรรมค่อนข้างสูงในแอฟริกาใต้ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยต้องมีต้นทุนในการ ป้องกัน อาชญากรรมอย่างเช่นติดตั้งกล้องวงจรปิด มีการมีรปภ ที่ ที่ร้าน หรือรถยนต์ขนส่งสินค้าก็จะต้องมี จี พี เอส ติดตามอันนี้ก็จะเป็นความท้าทายที่เห็นได้ชัดของ South Af นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากการคุยกับผู้นำเข้าโดยเฉพาะสินค้าอาหารทางผู้นำเข้าบอกว่าเนื่องจากว่าอาหารเนี่ยเป็นความต้องการบริโภคฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหนสินค้าอาหารยังคงมีความต้องการอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งอย่างล่าสุดทางผู้นำเข้ารายหนึ่งเพิ่งจะได้ดีล ทำนำเข้า สินค้าปลาทูน่ากระป๋องจากประเทศไทยนะคะแต่เป็นแบรนด์ โอ อี เอ็ม ซึ่งจากการสอบถาม ว่าทำไมต้องการเป็นแบรนด์ โอ อี เอ็ม ซะส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเนื่องจากว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ย จะเน้นเป็นเป็นพวก price sensitive ราคาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็จะกระทบต่อการบริโภคฉะนั้นการใช้แบรนด์ โอ อี เอ็ม สินค้าก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นซึ่งแบรนด์ โอ อี เอ็ม เนี่ยไม่เพียงแต่ผู้นำเข้าเท่านั้นนะคะห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Checkers Woolworths Shoprite หรือ Food Lover ซึ่งเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ในเซาท์แอฟริกาเนี่ยก็เริ่มก็มีความ หันมาใช้ House Brand มากขึ้นเป็นแบรนด์ตัวเองเนื่องจากว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเหล่านี้เนี่ยมี chain หลายร้อยแห่งทั่วประเทศทำให้การนำเข้าสินค้าภายใต้แบรนด์ตัวเองเนี่ยจะสามารถนำไปขายได้ในซุปเปอร์มาร์เก็ตของตัวเองได้อย่างสะดวกนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเอ่อ ก็ในส่วนณ session นี้ก็ขอขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอเชิญสำนักงานต่อไปค่ะเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดเรื่องเรื่องเรื่องสินค้าแต่ละตัวกันค่ะว่ามีศักยภาพอย่างไรมีพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างไรนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับท่านผอวิชุดาครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญท่านผออภิชาติเรียนเชิญเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ สำหรับ ลักษณะสินค้าต่างๆที่ที่ไทยส่งมายังซาอุดิอาระเบียนะครับผม กลุ่มที่ที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีเรื่องของอาหาร เรื่องของสินค้าเครื่องใช้ประเภทเครื่องสำอางนะครับ ที่ที่ตอนนี้มาแรง แล้วก็ที่เป็นข่าวอยู่ในเมืองไทยในช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมาก็คือสินค้าต้นไม้นะครับผม ผมขออนุญาต ขยายความทีละส่วนนะครับ ในส่วนของสินค้าอาหาร สินค้าอาหารเองเนี่ย แยกเป็นสองลักษณะนะครับ ก็คือสินค้าอาหารพื้นฐาน ที่ไทยส่งไปยังซาอุดิอาระเบียไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับ ทั้งเป็นข้าวขาวและข้าวหอมมะลิ นะครับ ซึ่งก็เราก็ยังส่งออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะเรียนว่าคนซาอุดิอาระเบียเนี่ยบริโภคข้าว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการบริโภคข้าวบาสมาติ ในขณะที่ประเทศไทยเราเองเนี่ย ส่งออกข้าวขาวกับข้าวหอมมะลิมายังซาอุดิอาระเบีย เพราะฉะนั้นสัดส่วนของข้าวขาวและข้าวหอมที่เข้ามาในซาอุดิอาระเบีย จึง ตลาดมีอยู่ประมาณร้อยละห้านะครับ โดยในร้อยละห้าเนี่ยเราก็จะมีคู่แข่ง ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วด้วยโครงสร้างราคาของเราในปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างสูงกว่า ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ เพราะฉะนั้น ความ สัดส่วนทางการตลาดของเราในส่วนของข้าวขาวและข้าวหอมมะลิเนี่ยก็จะไม่ได้เติบโตมากนัก แต่ก็ยังอยู่อยู่ในจุดที่ที่น่ามีความน่าสนใจ ผู้บริโภคข้าวขาวและข้าวหอม ในซาอุดิอาระเบียส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องอาเซียนด้วยกันเองนะครับ คนฟิลิปปินส์ที่เข้ามาทำงาน คนอินโดนีเซีย คนมาเลเซีย ที่ที่เข้ามาทำงานในซาอุดิอาระเบีย เขาเขานิยมข้าวไทย แต่เพียงแต่ว่า ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับข้าวของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพราะนั้นก็เขาก็จะซื้อข้าวจากเราน้อยลง สินค้าข้าวบางแบรนด์ซึ่งซึ่งแต่เดิมเนี่ยเนื้อข้าวในถุงเนี่ยที่บรรจุอยู่เนี่ยเป็น Product of Thailand แต่ปัจจุบันก็ผู้นำเข้าก็เปลี่ยนไปใช้ข้าวจากประเทศอื่น เพราะด้วยความที่ ผู้บริโภค มีความอ่อนไหวกับเรื่องของราคานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้าวแบรนด์ไทยหรือข้าวของประเทศไทยเนี่ย ยังถือว่า ผู้บริโภคให้ความนิยมแล้วก็ยอมรับว่าเป็นข้าวคุณภาพดีอันดับหนึ่งนะครับ ทางสำนักงานเองก็ ส่งเสริมข้าวของไทย ในหลาย ๆ ช่องทางอยู่ตลอดเวลานะครับ สินค้าพื้นฐานอีกตัวหนึ่งที่ที่ประเทศไทยครองตลาดอยู่ในซาอุดิอาระเบียก็คือปลาทูน่ากระป๋อง ก็เป็นลักษณะของการที่เรารับจ้าง โอ อี เอ็ม นะครับ มีแบรนด์ปลาทูน่ากระป๋องในตลาดเนี่ย มากกว่า ห้าสิบ แบรนด์ นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เป็น Product of Thailand นะครับ สินค้าที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งซึ่ง
อืม
เราได้เจรจาแล้วก็เปิดโอกาสให้กับ โรงงานไทยได้ส่งออกไปยังซาอุดิอาระเบียก็คือผลิตภัณฑ์ไก่ แล้วก็ไก่สดแช่แข็งนะครับผม ก็ตอนนี้ ก็ยังมีความสนใจ จากทางผู้ซื้อซาอุดิอาระเบียที่จะติดต่อนะครับเพียงแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยด้วย นโยบายของทางการซาอุดิอาระเบียที่จะ ชะลอการเพิ่มจำนวนโรงงานที่สามารถส่งออกไปยังซาอุดิอาระเบียได้ นะครับเพราะทางการซาอุดิอาระเบียต้องการที่จะ สร้างอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงไก่
ซาอุดินี่เป็นของไทยแน่นะ
ภายในประเทศ ให้มากขึ้น
เพราะว่าเป็นเป็น
เพราะฉะนั้นเขาก็จะชะลอและจำกัด
สาย
โรงงานไก่ที่จะขึ้นทะเบียนและสามารถส่งออกไปยังซาอุดิอาระเบียได้
ที่มันไม่ ตั้งแต่ซาอุดิปิดประเทศ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
ก็ยังมีบริษัท ใหญ่ๆของซาอุดิอาระเบียสนใจที่จะติดต่อกับ
แต่ซาอุดิอาระเบียไม่ใช่
โรงงานไก่ที่ขึ้นทะเบียนแล้วจากประเทศไทยนะครับผม ที่นี่มี แฟรนไชส์ไก่ทอด
คือซาอุดิอาระเบียปิดประเทศไอ้เนี่ยมันทำให้
อันดับหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่แบรนด์ของอเมริกันแต่เป็นแบรนด์ของคนซาอุดิอาระเบียเองนะครับ
มีคนไม่ได้ ก็มีคนที่
ซึ่งได้ความนิยมอย่างมากนะครับในช่วง
กัน
เดือนหน้าเนี่ยงานแสดงสินค้า
แล้ว
ไทเฟกซ์ ไก่ทอดอัลเบกรายนี้เนี่ย ก็จะเข้าไปเพื่อพูดคุยกับ โรงงานที่สามารถส่งออกเนื้อไก่ไปยังซาอุดิอาระเบียได้นะครับก็นี่จะเป็นโอกาสอีกที่สำคัญ สินค้าพื้นฐานอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ปลาน้ำจืด ประเภทของปลายี่สก แล้วก็ปลานิลนะครับก็เป็นที่นิยมในตลาดซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดิก็ต้อง
สินค้าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง
เป็น ทำ เรื่องของปัจจัย
เติบโตมาในช่วงสามปีที่ผ่านมาอย่าง
บนบก แต่ว่าสามารถทำ
อย่างเห็นได้ชัดนะครับเมื่อไปเดินตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็คือ แล้วก็ขนมขบเคี้ยว นะครับเมื่อเช้านี้จะมีเจ้าของซุปเปอร์มาร์เก็ตรายหนึ่งได้ได้มา คุณมูฮัมหมัด ได้มาบรรยายด้วยนะครับคุณมูฮัมหมัดเป็นเจ้าของซุปเปอร์มาร์เก็ต
อืม
เรียกว่าเป็น คนซาอุหัวใจไทยรายหนึ่งเลยแหละ นะครับ เขาก็จะนำเข้าสินค้ากลุ่มซอสเครื่องปรุงแล้วก็ขนมจากประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับเข้ามา ขายในซาอุดิอาระเบีย ส่วนหนึ่งก็เป็นการทดสอบตลาด ที่ดี นะครับบางตัวก็ไปได้ดี บางตัวก็ก็ก็ไม่ตลาดไม่ค่อยยอมรับ ทางสำนักงานเองเราก็ทำงานร่วมกับเขานะครับ ซอสในปัจจุบันเนี่ย คนซาอุดิอาระเบียถึงแม้จะไม่ทานเผ็ด แต่ใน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 วัฒนธรรมการบริโภคข้าวหมกอะไรต่างๆของเขาเนี่ย คนบางกลุ่มก็นิยมที่จะปรุงรสเพิ่มรสชาติด้วยการเติมซอสพริกนะครับ เพราะฉะนั้นซอสพริกรูปแบบต่างๆ มีทั้งจากอินโดนีเซียจากบราซิลนะครับเข้ามาก่อนแล้วในซาอุดิอาระเบียแต่ปัจจุบันเนี่ยซอสพริกจากประเทศไทยเข้ามาเยอะมากแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีในขณะเดียวกันกลุ่มของสินค้าเครื่องปรุงก็เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของพริกแกงก็เติบโตมีแบรนด์ต่างๆของไทยเข้ามามากขึ้นนะครับเรื่องของขนมคนซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนและเด็กบริโภคขนมเยอะมากนะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย section ขนมของขบเคี้ยวเนี่ยจะเป็น selection ที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ขนมนำเข้าจากหลากหลายทั่วโลกนั่นนี่ก็จะเป็นโอกาสอีกกลุ่มหนึ่งของสินค้าที่มาจากไทยเพียงแต่ว่าท่านผู้ผลิตที่สนใจตลาดนี้เนี่ยก็ขอแนะนำให้เข้ามาสำรวจตลาดเพื่อจะได้รู้ว่าลักษณะของรสชาติของขนมอาจจะมีความแตกต่างจากความนิยมในประเทศไทยนะครับรสชาติเผ็ดก็มีความนิยมนะครับอีกรสชาติหนึ่งที่ที่เราไม่คุ้นแต่ว่าคนซาอุดิอาระเบียบริโภคก็คือว่า
ของสถาบัน
รสชาติของกาลิกครีมนะครับอันนี้เป็นเป็นที่นิยมมาก
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย
อืมได้ ได้
ขอให้ข้อมูลก็คือว่าคนซาอุดิอาระเบียเนี่ยนอกจากต้องการสินค้าคุณภาพดีแล้วเนี่ยถ้าหากว่าจะสร้างโอกาสได้มากขึ้นเนี่ย
เออได้ได้ ได้
สินค้า
อืม
เหล่านั้นเนี่ยหรือว่าบริการที่ที่นำเสนอเนี่ยแนะนำว่าจะต้องเป็นสินค้าที่มีความ
แต่ที่ขายจะไปนี่
แตกต่าง แตกต่างในเรื่องของรูปลักษณ์ดูน่าสนใจนะครับแพคเกจจิ้งสวยงามนะครับแตกต่างในเรื่องของการให้ประสบการณ์ใหม่
อืม ไอบริ
ๆในการบริโภคนะครับท่านอาจจะมีกิมมิคอะไรต่างๆในการในเล่นที่จะเล่นกับผู้บริโภคนะครับ
อืมไม่เปิดเสียงไม่
เพื่อให้เขารู้สึกสนุก กับการได้ได้บริโภคหรือว่าได้รับประสบการณ์แปลกใหม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ต้องเข้ามาดูนะครับผมแนะนำว่าสิ่งที่ท่านได้รับรู้กับเกี่ยวกับซาอุดิอาระเบียกับสิ่งที่ท่านจะได้เห็นเนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างอย่างที่บอกแล้วว่าข้าวบริโภคเหมือนกันแต่พันธุ์ข้าวไม่เหมือนกัน
ไม่ได้เปิดเสียง เหมือน
ขนมบริโภคเหมือนกันแต่ว่า
ไอบริ
รสชาติไม่เหมือนกัน
เหมือนเดือนหน้า
นะครับ
แต่จะแนะนำให้ไปที่
มีทั้งความทันสมัยที่เขาต้องการขณะเดียวกันเนี่ยการรักษาวัฒนธรรมพื้นฐานในการบริโภคก็ยังก็ยังมีอยู่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นความน่าสนใจสินค้าอีกตัวหนึ่งซึ่งเติบโต
อืมจะมา
ก็คือเรื่องของ
จะไปมาเลยจะมาไทย
ผักผลไม้
เขาแนะนำ
ทั้งผักผลไม้สดแล้วก็ผักผลไม้แห้งนะครับรวมถึงกระป๋องอันนี้ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่า ผลไม้บางอย่างอย่างที่ประเทศไทยโฟกัสอยู่ในปัจจุบันอย่างเช่นทุเรียนเนี่ย
อืม
ในตลาดซาอุดิอาระเบียหรือว่าตะวันออกกลางเองเนี่ย
จริง
การบริโภคทุเรียนโดยโดยคนโดยคนอาหรับเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ
อืม
นะครับ
ขอบคุณลูกค้าที่ประโยชน์
ทุเรียนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาเพื่อรองรับกลุ่ม
จริง
คนเอเชียและก็อาเซียนด้วยกันเป็นส่วนใหญ่
เราก็เป็นที่ประโยชน์
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คนซาอุก็ก็บริโภคทุเรียนลองทดลองบริโภคมากขึ้นนะครับจาก การที่เราสังเกต ผลไม้ของไทยที่เข้ามา
เราก็เป็น
ในซาอุดิอาระเบียได้ค่อนข้างมากและเห็นอยู่ในตลาดเยอะก็คือมังคุด
เป็น
เงาะ ลำไย นะครับ อันนี้จะเป็นผลไม้ที่ที่ที่เข้ามาเยอะด้วยความที่ กลุ่มสินค้าเหล่านี้ผลไม้ สองสาม ตัวเนี่ย คู่แข่งน้อย แต่ถ้าเทียบกับ สินค้าผลไม้อื่นๆนะครับอย่างเช่นแก้วมังกรเนี่ยเรายังมีข้อจำกัดในเรื่องของ อายุ การเก็บรักษา ในช่วงเวลาตั้งแต่การขนส่งจนถึงเอาสินค้าไปขึ้นเชลฟ์นะครับ ซึ่งเราจะ อายุสินค้าเราจะสั้นกว่าประเทศอื่น นะครับ สินค้าอีกตัวหนึ่งที่ทาง ทางท่านวิทยากรได้ ได้ได้เกริ่นก็คือเรื่องของ อาหารเสริมอาหารเพื่อสุขภาพ อันนี้เนี่ยเมืองไทยผลิตค่อนข้างเยอะประเทศไทยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความหลากหลายมากในเรื่องของสินค้า อาหารเสริมอาหารเพื่อสุขภาพ ในขณะที่ในซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ย การรับรู้หรือความสนใจที่จะบริโภคอาหารเสริม อาหารเพื่อสุขภาพในรูปแบบต่างๆในชนิดต่างๆเนี่ย ยังมีไม่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการหลายๆรายที่เข้ามา โดยมีสินค้าเหล่านี้เพื่อเข้ามาเปิดตลาดเนี่ยก็จะพบว่า จะเป็นเรื่องยากมากที่จะ ได้รับความสนใจนะครับเพราะว่าบ้านเราพัฒนาไปเยอะ บ้านเรามีพืช สมุนไพรอะไรหลายๆอย่างที่สามารถเอามาผลิตเป็น สินค้าอาหารเหล่านี้ได้ โดยที่พืชสมุนไพรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ทางซาอุดิอาระเบียเองเขาเขาไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ นะครับหรือ เขาก็ยังบริโภคพืชสมุนไพร ในลักษณะของพืชสมุนไพรท้องถิ่น เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้แต่อาจจะมีข้อจำกัดค่อนข้างมากในการที่จะประสบความสำเร็จในทางการตลาดนะครับ อีก อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าสินค้าไทยเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย ผู้ประกอบการที่ที่ที่นำสินค้ามามานำเสนอเนี่ย มักจะนำเสนอสินค้าลักษณะของ รายการสินค้าเดี่ยวๆก็คือหนึ่งโรงงานที่เข้ามาศึกษาตลาดเข้ามาแสวงหาตลาดเนี่ย อาจจะมีสินค้าแค่หนึ่ง item หรือสอง item นะครับในขณะที่ในมุมของผู้นำเข้าที่เขาต้องที่ ที่เขาต้องนำสินค้าเนี่ยเข้าสู่ช่องทางการจัดจัดจำหน่ายในภายในประเทศเนี่ย เขาอยากได้สินค้าอยากได้แบรนด์ซึ่งมีสินค้าจำนวนมากเป็นลักษณะของ Family Brand เพราะต้องเข้าใจเขาว่าเขาทำการตลาดหนึ่งแบรนด์เนี่ย
อืม
เขาอยากที่จะขายสินค้าได้มากกว่าหนึ่ง item นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดอีกลักษณะหนึ่งสำหรับสินค้าไทยที่ในกลุ่มนี้นะครับที่เข้ามาแล้วเป็นลักษณะของรายการสินค้าเดี่ยวๆนะครับสินค้าตัวต่อไปนะครับเครื่องสำอางนะอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะครับว่า กลุ่มสุภาพสตรีเนี่ยในซาอุดิอาระเบียเริ่มเป็นกลุ่มคนที่ที่มี power ทั้งในเชิงของสังคมแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจมีความสามารถในการบริโภคแล้วต้องออกมาทำงานนอกบ้านเพราะฉะนั้นความต้องการสินค้าเครื่องสำอางรวมไปถึงอาจจะรวมไปถึงเรื่องของเครื่องประดับด้วยเนี่ยก็จะชัดคล้ายๆกับประเทศไทยย้อนไปเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วก็คือว่าก็จะใช้เครื่องสำอางมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เครื่องประดับมากชิ้นมากขึ้นในแต่ละวันความหรูหราของเครื่องประดับอาจจะน้อยลงแต่ว่ามีจำนวนชิ้นของเครื่องประดับมากขึ้นเพื่อใช้สลับกันในแต่ละช่วงวันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ผลิตจากไทยนะครับที่สนใจสินค้าต้นไม้มีความฮือฮามากในช่วงเกือบสองปีที่ผ่านมานะครับคือทางสำนักงานเองทางกระทรวงพาณิชย์ได้เริ่มเปิดใช้ต้นไม้เป็นสินค้ายุทธศาสตร์ในการบุกซาอุดิอาระเบียเนื่องจากว่าเราเห็นว่าซาอุดิอาระเบียมีโครงการปลูกต้นไม้
เดี๋ยวจะ
จำนวนมากทั่วประเทศนะครับจำนวนต้นไม้ที่เขาระบุกันไว้เนี่ยอาจจะมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านต้นทั้งต้นเล็กต้นใหญ่อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสสำหรับคนที่พร้อมที่จะ
อืม
supply ต้นไม้ความยากของการปลูกต้นไม้ในซาอุดิอาระเบียก็คือว่าพื้นที่ในซาอุดิอาระเบียเนี่ยร้อนแห้งไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติในลักษณะที่เป็นแม่น้ำนะครับบางพื้นที่ของประเทศอาจจะมีลำธารหรือว่าลำลำคลองบ้างแต่ก็น้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวในลักษณะของการเป็นสวนสาธารณะสวนป่าหรือว่าสวนหย่อมอะไรต่างๆในเขตเมืองก็ตามเนี่ยจึงมีความท้าทายในเรื่องของการจัดการนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของน้ำมันต้นไม้ทุกต้นที่ที่อยู่ในโครงการปลูกของทางการของภาครัฐหรือว่าเอกชนก็ตามเนี่ยจะต้องมีระบบน้ำในในทุกตารางเรียกว่าทุกตารางฟุตหรือว่าตารางเมตรนะครับมีระบบน้ำอันนี้ก็เป็นต้นทุนค่อนข้างสูงมากนะครับ ความต้องการปลูกสวนป่าสวนสาธารณะต่างๆเนี่ยกระจายไปยังทั่วประเทศ ลักษณะของการซื้อต้นไม้ก็คือว่า รัฐบาลจะเปิดประมูลนะครับ สัมปทานโครงการก่อสร้างสวนสาธารณะ บริษัทก่อสร้างต่างๆที่เข้าไปประมูลแล้วก็ชนะได้สัมปทานเนี่ยก็จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างจนถึงช่วงหนึ่งเมื่อต้องการซื้อต้นไม้เพื่อเอามาปลูกตามเงื่อนไขของสัญญาสัมปทานเนี่ยเขาก็จะระดมซื้อต้นไม้นะครับแล้วภายในประเทศซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าต้นไม้เติบโตได้ช้ามากอันที่หนึ่งนะครับเนื่องด้วยจากเงื่อนไขในเรื่องของสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องซื้อจากนอกประเทศอันที่สองก็คือว่าสินค้าต้นไม้ก็คล้ายๆก็คล้ายสินค้าอื่นหรือว่าคล้ายๆการบริโภคต้นไม้ในประเทศไทยก็คือว่าต้นไม้ก็มีความเป็นแฟชั่นเหมือนกันทุกๆสองหรือสามปีเนี่ยเราก็จะอยากเปลี่ยนพันไม้อื่นๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับในสวนสาธารณะหนึ่งในโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยอาจจะมีการระบุพันไม้ไว้สักสามสิบถึงสี่สิบสายพันธุ์นะครับไม้ขนาดใหญ่ไม้ขนาดกลางไม้ไม้พุ่มอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเขาจะซื้อต้นไม้หลากหลายชนิดในช่วงเวลาที่เขาต้องเอาต้นไม้ไปลงตามเงื่อนไขของโปรเจกต์นะครับตรงนี้เองเนี่ยทำให้หลายท่านที่ทำต้นไม้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมักจะอาจจะได้เคยได้รับการติดต่อหรือว่ามีคนอาหรับมาสอบถามในเรื่องของการซื้อต้นไม้นะครับเขาจะซื้อหลากหลายสายพันธุ์นะครับซื้อหูกระจงห้าร้อยต้นซื้อทองอุไร หนึ่งพัน ต้นซื้อเฟื่องฟ้าแฟนซี สองพัน ต้นนะครับซื้อมะลิอะไรต่างๆเข้าไปปลูกตามเงื่อนไขของสัญญานะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะส่งต้นไม้มาซาอุดิอาระเบียอันที่หนึ่งก็คือว่าการการสั่งซื้อจะไม่ได้เป็นรูทีนเหมือนสินค้าอื่นๆเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าอย่างเช่นท่านทำเฟื่องฟ้าแฟนซีแล้วท่านอาจจะไม่สามารถกำหนดได้ว่าทุกเดือนจะได้ออเดอร์กี่ร้อยต้นนะครับไม่สามารถกำหนดได้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของการที่จะประสบความสำเร็จในการที่ส่งออกต้นไม้มันก็คือว่าท่านต้องมีศักยภาพในลักษณะของการดูแลต้นไม้ใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วส่งมายังซาอุดิอาระเบียภายใต้เงื่อนไขของการขนส่งใช้เวลาประมาณระยะเวลาประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับอันที่สองก็คือว่าท่านต้องสามารถที่จะรวบรวมพันธุ์ไม้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเรียนว่าท่านท่านที่สนใจตลาดนี้ต้องอยู่เป็นลักษณะของเป็นเครือข่ายเพราะจะไม่มีสวนใดสวนหนึ่งที่สามารถที่จะ supply สินค้าต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจยังเป็นโอกาสนะครับ